รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
มาที่เทศบาลที่นครปฐมกันบ้างดีกว่าครับออกข่าวไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมครับป้าที่มีสมบัติเป็นกองขยะโอ้โหสี่คูหา
ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมดเลยออกข่าววันเดียวครับวันนี้เทศบาลไปเก็บขยะออกหมดแล้วนะ
เป็นไงคะ เกลี้ยงหรือยังโอ
คุณรู้ไหมใช้เว้ลาเก็บขยะทั้งหมดกี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
มอง
สี่ชั่วโมง
โอ้โห
แล้วน้ำหนักขยะเนี่ยคุณผู้ชมฮะให้ทายว่าน้ำหนักกี่กิโลกรัม
ไม่รู้สิเป็นตันแน่เลยอ่ะ
อ่ะคุณเอลองทายสิ
เอาไปกิโลเหรอ
เอาไปกิโล
ห้าสิบไหม
<laughs> สิบโลเอาไป
น้อยไปไหมโอ๊ยไม่ได้เอาสักร้อยกิโลร้อยกิโลอ่ะ
ผมเฉลย เดี๋ยวผมเฉลยตอนท้ายดีกว่า
ค่ะ
นี่
ห้าสิบนี่น้ำหนักเอแล้วนะเนี่ย
ห้าสิบเอาไป
เออลืมคิด
ผมบอกเลยเอาเป็นเป็นตัน
เออ
เออ
นี่ครับนะสี่คู่หาขยะเต็มไปหมดเลยชาวบ้านบอกว่าอยากจะขายบ้านทิ้งแล้วไปอยู่ซอยอื่นมันเหม็น
นี่นี่นี่ต้องใช้อุปกรณ์หนักเลยนะ
มันต้องใช้เดี๋ยวคุณคุณธัญญา
คีบลงไปได้โอ้โห
ใช่ไหมมันเยอะมากจริงๆอ่ะ
ห้าร้อยกิโลกรัมได้ไหมเนี่ย
เกิน
เกินอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายผมเฉลยตัวเลขนะเผื่อหวยใกล้ออกแล้วใช่ไหม ล่าสุดวันนี้เทศบาลนครปฐมนะฮะพร้อมเจ้าหน้าที่นะฮะก็ เอารถแบ็คโฮไปนะครับไปช่วยกันเก็บข้าวเก็บของนะทำความสะอาดป้าตอนแรกเนี่ยแกไม่ยอมนะแกโวยวายบอกอย่ามายุ่งไม่ให้เก็บ เจ้าหน้าที่ก็พยายามครับพยายามอธิบายคุณป้านะครับบอกว่าป้าไม่ได้เอาไปทิ้งนะเอาไปไว้ตึกด้านหลังนี่แหละเป็นที่ดินของป้าแล้วเดี๋ยวจะคัดแยกขยะให้ให้คนมารับซื้อของเก่าป้าได้เงินนะ
อ๋อ
ป้ายอมครับ
ค่ะ
ป้ายอมแต่โดยดีเลยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสี่ชั่วโมงขนออกไปได้ทั้งหมดครับน้ำหนักขยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัม
โอ้โห
คิดแล้วประมาณสิบสองตัน สิบสองตัน ใช่ไหมฮะ
เยอะมาก
อุ้ยแล้วบ้านตรงนั้นเขาแบบไม่ทรุดเหรอหรอ
ใช่ไหม เป็นไง โอ้โหสิบสองตันนะฮะ
สิบสองตันนี่มีสิทธิ์โครงสร้างบ้านทรุดได้เลยนะเนี่ย
ข่าวผิดหรือเปล่าเนี่ยสิบสองตันเนี่ย
เออตามข่าวเขาก็ว่าอย่างนี้
ตามข่าวบอกสิบสองตันเนาะ
ใช่แต่เอแกล้งทำเป็นไม่รู้
อ๋อรู้อยู่แล้วนี่นะฮะเห็นบอกว่าเทศบาลนะครับนอกจากเอาขยะไปเก็บด้านหลังแล้วเนี่ยทำความสะอาดฉีดล้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้านที่ซอยนี้สามารถเดินทางสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกเพราะฉะนั้นชาวบ้านบอก
รู้อยู่แล้ว
happy ครับตอนนี้นี่ครับโล่งเลยครับแล้วก็สะอาดนะครับตอนนี้ยังมีน้ำนองอยู่กำลังทำความสะอาดกันอยู่นะครับ
อืม ค่ะ คนละครึ่งทางเนาะเอา
ค่ะ
อืม
คุณป้าบอกว่าของที่เก็บเอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะแบบขายเป็นรายได้อะไรแบบนี้ไง
ครับผม
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม